ขนาด ตรากำหนดเก็บหนังสือไม่เล็กกว่าตัวพิมพ์ 24 พอยต์ ชั้นความเร็วไม่เล็กกว่าตัวพิมพ์โป้ง 32 พอยต์ ชั้นความลับขนาดใหญ่ว่าตัวอักษรธรรมดา ตรารับหนังสือ 2.5 คูณ 5 เซนติเมตร ตราชำระฝากส่งรายเดือน2คูณ4เซนติเมตร ตราชื่อส่วนราชการวงนอก 4.5 วงใน 3.5 เซนติเมตร ครุฑ 1.5 และ 3 เซนติเมตร รูปถ่ายหนังสือรับรอง4คูณ6เซนติเมตร PDF ไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ 300 dpi เก็บ 150 dpi กระดาษ A4 210คูณ297มิลลิเมตร 60 กรัมต่อตารางเมตร A5 148คูณ210มิลลิเมตร 60 กรัมต่อตารางเมตร A8 52คูณ74มิลลิเมตร 60 กรัมต่อตารางเมตร ซอง C4 229คูณ324มิลลิเมตร 120 กรัมต่อตารางเมตร C5 162คูณ229มิลลิเมตร 80 กรัมต่อตารางเมตร C6 114คูณ162มิลลิเมตร 80 กรัมต่อตารางเมตร DN 110คูณ220มิลลิเมตร 80 กรัมต่อตารางเมตร C6 DL ปอนขาวน้ำหนักไม่น้อยกว่า 80 กรัมต่อตารางเมตร